มีคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้
น้ำท่วมมาไม่ทันตั้งตัว แต่ความช่วยเหลือจากใจมาทันเสมอค่ะ โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจสู้ภัยน้ำท่วม โดย CPF รวมทั้งบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ไม่รอช้า เราเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องชาวเหนือ นำอาหารสด ทั้งเนื้อหมู เนื้อไก่ ไก่ไข่ น้ำดื่ม ถุงยังชีพ ไปยังพื้นที่ประสบอุทกภัย จากจิตอาสาเครือ ซี พี และ CPF ส่งถึงมือพี่น้องที่ประสบภัยอย่างทันท่วงทีค่ะ ด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ช่วยให้ผู้ประสบภัยทั้ง สี่ จังหวัดในจังหวัดน่าน เชียงราย พะเยา และสุโขทัย ได้เข้าถึงอาหารและของใช้ที่จำเป็นอย่างเพียงพอค่ะ ไม่ใช่แค่อาหารที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชน แต่ยังส่งกำลังใจ เพราะเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ